Lemon Shop รับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ มารุช็อปบริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆมากมาย สนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ทุกคนพี่เจอข้าวแกงแล้วนะคะมันอ่านว่าอะไรเนี่ย part อะไรเนี่ย part of curry อ่านว่าอะไรไม่รู้ว่ามันคือข้าวแกงละกันมันเรียกภาษาไทยง่ายๆเลยนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองใหม่นะคะเมืองจีจูเน็ตนะคะก็ จุดเกิดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอบุญแป๊บนึงขอใส่ร่างวิ่งหน่อยได้ไหมคะโอ้โหอยู่ไกลมากทุกคน เกิดมุมไหนเนี่ย เมื่อกี้หันไปทางไหนเนี่ยทางนู้น เราวิ่งไปเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์เล็กๆไหมขาวๆน่ะขาวๆก็คือร้านราเมงด้วย <laughs> เราวิ่งตรงไปหาร้านราเมงเลยทะลุทุกสิ่งทุกอย่างมีทางไปไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย หาสัญลักษณ์ถึงแล้วยังอันนี้ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย ถึงแล้วร้านราเมงเอาถอดก่อนถอดชุดก่อนนะคะถอดร่างก่อนนะคะ เข้าไปในร้านราเมงนะคะ ฮึจะเอ๊ะอ้าวกิน <laughs> จะไปกินข้าวแกงไม่ได้มากินราเมงเว้ย เอาดูดิมันไม่ยอมเปลี่ยนอันนี้นะคะ เฮ้ยดูสิดูสิอึ๊บอึ๊บ นี่เอ๊ะเอ๊ะโอ้โห ข้าวแกงอะไรเนี่ยข้าวแกงกะหรี่หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันสีแดงขนาดนี้ ก็เก็บเลยนะ เกิดตรงไหนไม่เกิดเขาออกไปข้างนอกได้ไหมร้านอึดอัดมากเลย <laughs> ก็ข้าวแกงกะหรี่นะคะข้าวแกงนะคะก็ ใช้เลเวล 1000นะคะในการปลดล็อกไทยจะสู่ 5,300 แล้วก็ใช้เงิน 700,000 นะคะในการปลด ก็เลยชึบ แล้วก็ ชึบ นี่นะคะ นี่ข้าวแกงข้าวแกง เอาไปไหนแล้วไม่กินให้เห็นด้วยเหรอเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าอะไรลดบ้างนะเดี๋ยวขอผ่านเลือดก่อนนะ เลือดน้อยแล้วนะคะมาลองกินกันเลยดีกว่านะมีถุงยืนอยู่นะคะ ชึบ นี่ข้าวแกงโอ้ ที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นพวก STM กับจกะเนาะอันนี้นะคะก็อยู่ในหมวดน้ำยานะคะนี่นะคะกดที่ดินจาทูนะคะแล้วก็ไปที่ตรงนี้เนาะ Party of Curry อะไรสักอย่าง <laughs> ข้าวแกงอะทุกคนข้าวแกงนะคะก็จะเพิ่มเลือด 10% นะคะแล้วก็เพิ่มจกะนะคะหรือว่าชินะคะ 20% แล้วก็ STM นะคะ 30% นะคะไม่เพิ่ม MD นะคะเพิ่มแค่เลือดชิ STM นะคะเพิ่ม STM เยอะอีกแล้วนะคะมากินอีกรอบหนึ่ง นี่ โยนจานทิ้งก็จานไม่แตกหรอ โอเค อันนี้ก็บอกจุดเกิดนะคะ แล้วก็ รีวิวไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนไปหามากินกันนะ เดี๋ยวหิวนะคะ